ลวดลายหลากหลายชีวิตซ่อนกายในเงาเงาแห่งพงพี ผูกพันและสามัคคี รวมกันสร้างความดีงาม
นครป่าหลากลายหลายชีวิต ตอนที่ 9 พลังจิตอาสาของนกฮูกเพลิง เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่หอศิลป์เพิ่งเปิดทำการ ตะวันกับฟ้าใสก็เข้ามาค้นหารูปภาพที่เป็นประตูมิติ เข้าไปยังนครป่าหลากลายหลายชีวิตเหมือนเช่นเคย และภาพภาพนั้นก็คือ
ภาพนกฮูกเพลิง
พี่ตะวันรีบเปิดพาสปอร์ตแล้วเข้าไปกันเถอะ
อืม ฮึบ
อะมาทำอะไรกันเนี่ย เยอะแยะเลย
อย่าเสียงดังสิ ตั้งใจฟังก่อน
ในวันนี้ที่พวกเราเหล่านกฮูกเรียกทุกท่านมาประชุมกัน ก็เพราะว่าท่านผู้เฒ่านกฮูกและคาดการณ์ว่าจะเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นในป่าของเราเร็วๆนี้
ฮะ
อบ
มันจะ
เลวร้ายเหรอ
จะเกิดอะไรขึ้นหรือว่า
ใจเย็นๆก่อนทุกท่าน เพื่อคลายข้อสงสัยข้าขอเชิญท่านผู้เฒ่านกฮูกมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดนี้
ต้องค่อยๆเดิน
กว่าท่านผู้เฒ่าจะเดินมาถึงสงสัยค่ำพอดี
เมื่อหลายวันก่อนข้าได้สังเกตสภาพอากาศ แล้วพบว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้า ป่าของเราจะเกิดน้ำท่วมใหญ่
ฮะน้ำท่วมใหญ่
ใช่แล้ว ฟังไม่ผิดหรอก จากข้อมูลที่ข้ารวบรวมสถิติเอาไว้หลายสิบปี พบว่าก่อนจะมีพายุฝนตกหนัก อากาศจะร้อนอบอ้าวขึ้นเรื่อยๆ ลมสงบใบไม้นิ่งไม่ไหวติง บนท้องฟ้าจะมีเมฆมาก ลมจะเริ่มพัดแรง นี่คือสัญญาณว่าพายุกำลังจะมา
ข้าจำได้ว่าป่าของเราเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่มาแล้ว เมื่อ 6-7 ปีก่อน จึงต้องสร้างฝายเอาไว้ แต่ตอนนี้ฝายชำรุดทรุดโทรมเก่าจนใช้การอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้อง และพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงที่สุด ที่อาจจะเจอน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมได้ ก็คือบริเวณถ้ำพยาบาลนั่นเอง
ไอ้ยา
จริง
น่าเป็นห่วงจริงๆเลย
เป็นห่วงอ่ะ
เพราะฉะนั้นทางแก้ปัญหานี้ก็คือเราต้องระดมกำลังกันซ่อมฝายให้กลับมาใช้ได้ดังเดิมเพื่อลดความรุนแรงของกระแสน้ำและลดการพังทลายของตลิ่ง
นี่มันหลักการสร้างฝายชะลอน้ำเหมือนที่พี่เคยเรียนที่โรงเรียนเลย
โหท่านผู้เฒ่านี่ความรู้เยอะจริงๆด้วย
เอาละสรุปว่าตอนนี้พวกเราต้องการอาสาสมัครเป็นจำนวนมากมาช่วยซ่อมฝายมีใครอยากจะอาสาบ้าง
กบอย่างพวกเราอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำอบต่อให้น้ำจะท่วมป่าพวกเราก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรแล้วทำไมพวกเราจะต้องไปช่วยสร้างฝายด้วยอบ
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะจ๊ะถ้าคิดแบบนี้พวกเราที่เป็นลิงห้อยโหนอยู่บนต้นไม้ก็ไม่ต้องไปช่วยเหมือนกันนะเซ
ใช่ใช่
เอา ถ้าอย่างนั้นพวกเราที่บินอยู่บนฟ้าก็บนต้นไม้ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันนะสิ
อัพ
เอาเป็นว่าข้าขอปิดการประชุมณบัดนี้ส่วนอาสาสมัครซ่อมฝายเจอกันเย็นนี้ที่ริมแม่น้ำแยกย้ายได้แยกย้ายบอกให้แยกย้าย
แฉวบ ไหนไม่เห็นมีใครมาเลย
มีสินั่นไงพี่ตะวัน
อ๋อ โอ้ โห นกฮูกเพลิงนี่เหมือนในภาพวาดที่เราเข้ามาเลย
จริงด้วยสวยจังเลย
ไปช่วยเขากันเถอะ
นี่ค่ะ
ขอบใจ
ฮึบ ฮึบ ช่วยกันช่วยกัน คุณนกฮูกเพลิงเป็นอาสาสมัครซ่อมฝายหรอครับ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
โห ทำเองหมดไม่มีใครมาช่วยก็ยังจะทำหรอคะ
ข้าคิดแค่ว่าข้าสามารถสร้างประโยชน์ช่วยเหลือใครได้ข้าก็ทำแค่นั้นเอง ฮึบฮึบ
ทำไมคุณนกฮูกเพลิงต้องห่วงคนอื่นขนาดนี้ด้วยล่ะคะในเมื่อตัวเองก็เป็นนกที่บินอยู่บนท้องฟ้าต่อให้น้ำท่วมป่าก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไร
เพราะข้าทนเห็นคนอื่นเดือดร้อนโดยไม่ช่วยเหลือไม่ได้นะสิ เจ้าเห็นสัตว์พวกนี้ไหม ถ้าน้ำท่วมสัตว์พวกนี้ก็จะไร้ที่อยู่และเมื่อรู้แบบนั้นแล้วข้าก็ไม่อาจปล่อยผ่านได้
นั่นสินะ ถ้าทุกคนคิดถึงประโยชน์ส่วนรวม เลิกคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง แต่มุ่งมั่นสร้างสิ่งดีๆเพื่อคนอื่น สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
เจ้าพูดถูกแล้ว
คือคุณเสือไอน์สไตน์นี่เอง ตกใจหมดเลยครับ
ฝายหินอย่างเดียวอาจจะยังป้องกันน้ำท่วมได้ไม่มาก ข้าจะปลูกหญ้าแฝกตามแนวตลิ่งเพิ่มด้วยกันดินถล่ม
ว้าว สุดยอดเลยครับ
เจ้าลิงทั้งหลายรีบไปเอาต้นกล้าหญ้าแฝกในแปลงของข้ามาปลูกให้รอบตลิ่งก่อนพระอาทิตย์ตกดินเร็วเข้า
ท่านไอน์สไตน์
เย้เย้เย้
ทุกคนขยันกันจัง ฟ้าใสก็จะช่วยด้วยค่ะ
ตะวันก็จะช่วยด้วยครับ
แล้วสัตว์ทั้งหลายก็ร่วมแรงร่วมใจกันซ่อมฝายชะลอน้ำด้วยความสามัคคีจนกระทั่งฝายกลับมามีสภาพดีดังเดิม
เย้ก้อนสุดท้ายแล้ว
ตะวันช่วยเองครับฮึบ
ฟ้าใสช่วยด้วยค่ะฮึบ ฮึบ
ฮึบฮึบ
พลังนกฮูกเพลิง
ว้าว สำเร็จแล้ว
ดีจังเลย คุณนกฮูกเพลิงช่างเปี่ยมล้นไปด้วยพลังความดีที่พร้อมจะส่งต่อให้ทุกคนทำดีตามน่ายกย่องจริงๆ
จริงด้วยพี่ตะวันฟ้าใสรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย
ขอบใจมากนะตะวันฟ้าใสที่มาช่วยซ่อมฝายแต่ตอนนี้เย็นมากแล้วพวกเจ้าต้องรีบกลับบ้านกันได้แล้วล่ะ
จริงด้วยลืมเวลาไปเลยงั้นไว้พบกันใหม่นะคะ
จ้า หืมเป็นอะไรไปน่ะฟ้าใสมาอ้อนแม่แบบนี้จะขอไปเที่ยวอีกละสิ
ไม่ได้ไปเที่ยวสักหน่อยค่ะฟ้าใสอยากขอไปเป็นจิตอาสากับพี่ตะวันต่างหาก
หืมจิตอาสาทำอะไรกันเหรอลูก จิตอาสาสร้างฝายชะลอน้ำนะครับคุณแม่ที่โรงเรียนเปิดรับสมัครอยู่ครับ
นะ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 ให้ฟ้าใสไปนะฟ้าใสอยากทำความดีพลังความดีมันลุกโชนไปหมดแล้ว
จ้าจ้าแม่เชื่อแล้วว่าอยากทำความดีมากจริงๆตั้งแต่ไปหอศิลป์บ่อยๆฟ้าใสเปลี่ยนไปเยอะเลยนะดูเป็นเด็กดีขึ้น
งั้นก็ต้องไปหอศิลป์บ่อยๆแล้วล่ะค่ะเนอะพี่ตะวัน
แค่นี้ก็เกือบจะไปทุกวันอยู่แล้วนะ นครป่าหลากลายหลายความรู้ ฮุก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 ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อหญ้าแฝกกันมาบ้างแล้วแต่หลายๆคนอาจยังไม่รู้ว่าหญ้าแฝกมีประโยชน์ยังไงเอียงหูมาทางนี้พี่ฮุกจะบอกเอง ประโยชน์ของหญ้าแฝก 1. ป้องกันการชะล้างพังทลายของดินช่วยกักเก็บตะกอนดิน 2. ช่วยลดความแรงของน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก 3. รากลึกและยาวสานกันแน่นช่วยอุ้มความชุ่มชื้นให้กับดิน 4. ดูดซับโลหะหนักจากสภาพแวดล้อมไม่ให้ไหลลงไปยังแม่น้ำลำคลอง 5. ฟื้นฟูและปรับปรุงดินเพิ่มอินทรียวัตถุแก่ดิน 6. ช่วยให้ดินมีการระบายน้ำดีขึ้นทำให้ดินโปร่งและระบายอากาศได้ดีทีนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าหญ้าแฝกเป็นพืชที่มีประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำมากขนาดไหนในตอนต่อไปพี่ฮุกจะมีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากอีกอย่าลืมติดตามกันนะฮุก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  ในตอนต่อไปฟ้าใสเจอเพื่อนใหม่เป็นเจ้ากบหน้าตาบ้องแบ๊วที่ท่าทางดูไม่น่าไว้ใจเหมือนหน้าตาเอา แล้วนั่นเจ้ากบจะพาฟ้าใสหนีไปเล่นที่ไหนอีกล่ะเนี่ยเรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหนต้องติดตามกันนะคะ
องค์ Sirisinlapin นำศิลป์สู่ทุกชีวิตสร้างประโยชน์สุขเพื่อปวงประชา